สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกอง Trust โครงสร้างพื้นฐานตัวใหม่นะคะ เห็นว่าน่าสนใจมาก ชื่อ INETREIT ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ ตัวนี้น่าสนใจจริง
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเป็นการสรุปภาพรวมมาจากข้อมูลของกอง Trust Innovative Energy Retailing and Infrastructure REIT หรือว่า INETREIT นี่เองนะคะ
ๆ ครับผม
จุดที่แบบหืมฮากันมากเลยก็คือเรื่องที่เขาบอกว่าเป็น Infrastructure REIT กองแรกในไทยเลย ที่จะจ่ายปันผลเป็นรายเดือน อ่ะ อันนี้ไม่ค่อยเห็นกันนะคะ
ใช่ครับ ถือเป็นจุดขายสำคัญเลย ถ้าดูชื่อเต็ม ๆ ก็อย่างที่บอกไป Innovative Energy Retailing and Infrastructure REIT ชื่อย่อก็ INETREIT
ค่ะ
ประเภทก็ Infrastructure REIT ชัดเจน ผู้จัดการกอง Trust ก็คือบลจ One หรือ One Asset Management ครับผม
อืม บลจวันนี่เอง
ครับ เพิ่ง IPO เสนอขายครั้งแรกไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 2567 นี่เองครับ ไม่นานมานี้
อ๋อค่ะ เพิ่ง IPO ไปสดๆ ร้อนๆ เลยสินะคะ เอาละค่ะ มาเจาะลึกกันดีกว่าว่ากองนี้เขาไปลงทุนในอะไรกันแน่นะคะ ถึงกล้าที่จะบอกว่าจะจ่ายปันผลรายเดือนได้ขนาดนี้
ครับ กองนี้จะเน้นลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับพลังงาน แล้วก็พวกโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเป็นหลักเลยนะครับ
อ๋อ ดิจิตอลกับพลังงาน
ใช่ครับ ไม่ใช่พวกทางด่วนหรือสนามบินที่เราคุ้นๆกันเท่าไหร่ ตัวอย่างที่ชัดๆเลยก็คือ ศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center
Data Center นี่เอง
ครับ ที่เป็นตึกใหญ่ๆ เก็บเซิร์ฟเวอร์เยอะๆ รองรับพวกคลาวด์ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีลงทุนในพวกโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ Smart Grid ด้วย
อืม Smart Grid
ครับ แล้วก็ยังมีพวกโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลอื่น ๆ อีก ที่มาช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยเราเนี่ยแหละครับ คือจับเมกะเทรนด์สำคัญเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นสินทรัพย์ยุคใหม่จริง ๆ ที่รองรับพวกเทคโนโลยี ดิจิทัลไลฟ์สไตล์ การใช้พลังงานรูปแบบใหม่ ๆ อะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ
ทีนี้กลับมาที่จุดขายสำคัญค่ะ เรื่องปันผลรายเดือนเนี่ยค่ะ มันน่าสนใจมากทำไมเขาถึงออกแบบนโยบายมาแบบนี้ได้คะ ต่างจากกองอื่น ๆ ที่ปกติเราจะเห็นจ่ายรายไตรมาสหรือครึ่งปีมากกว่า
จริงๆ การจ่ายปันผลรายเดือนนี้ก็เป็นนโยบายที่ทางกองเขาตั้งใจนำเสนอมาเลยนะครับ เพื่อตอบโจทย์นักลงทุนกลุ่มที่ต้องการกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอมากๆ ทุก ๆ เดือน
ค่ะ อยากได้เงินใช้ทุกเดือนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาทำได้เนี่ยก็อาจจะมาจากลักษณะรายได้ของสินทรัพย์หลักอย่าง Data Center ที่ปกติแล้วเนี่ยสัญญาเช่ามักจะเป็นระยะยาว แล้วการเก็บค่าบริการต่างๆ ก็มักจะเป็นรายเดือนอยู่แล้ว
อ๋อ มันสอดคล้องกันพอดี
ครับ มันก็เลยอาจจะทำให้กระแสเงินสดรับของกองทุนเอง ค่อนข้างสม่ำเสมอเป็นรายเดือนไปด้วย ซึ่งอาจจะต่างจากโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างที่รายได้อาจจะผันผวนตามฤดูกาลบ้าง หรือปัจจัยอื่น ๆ บ้าง
เข้าใจค่ะ
แต่ว่านะครับต้องย้ำเหมือนกันว่า นโยบายการจ่ายปันผลจริง ๆ เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับผลประกอบการในแต่ละช่วงเวลานั้น ๆ ด้วย
แน่นอนค่ะ
ตามเอกสารที่เขาเปิดเผยมาตอน IPO เนี่ยเขาตั้งเป้าหมายอัตราผลตอบแทนเงินปันผลไว้ที่ประมาณ 6%ต่อปีนะครับ
6%ต่อปี
ครับ โดยจะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน แต่ว่าต้องขีดเส้นใต้ 2 เส้นเลยนะครับว่า ตัวเลข 6%เนี่ยเป็นเป้าหมาย
ค่ะค่ะ เป็นเป้าหมาย
ไม่ใช่การการันตีว่าจะได้เท่านี้เป๊ะๆทุกปีนะครับ
เข้าใจค่ะ ก็เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคนที่อยากได้เงินเข้ากระเป๋าแบบสม่ำเสมอทุกๆเดือนนะคะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วกอง Trust INETREIT เนี่ยดูจะเหมาะกับนักลงทุนกลุ่มไหนเป็นพิเศษคะ
ครับ ถ้าดูจากลักษณะสินทรัพย์ที่เป็นดิจิทัลกับพลังงานบวกกับนโยบายปันผลรายเดือนเนี่ย กลุ่มที่น่าจะสนใจก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกเลยก็คือผู้ที่ต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอจริง ๆ เป็นรายเดือน อาจจะเอาไปใช้จ่าย หรือเป็นรายได้เสริมอีกทาง
อืม กลุ่มมองหารายได้ประจำ
ครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือคนที่มองหาการลงทุนระยะยาวหน่อย ในโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจยุคใหม่ของไทยเรา คือเชื่อในการเติบโตของพวก Data Center Smart Grid ในระยะยาว
ค่ะ ลงทุนตามเมกะเทรนด์
ใช่ครับ และกลุ่มสุดท้ายก็คือผู้ที่ต้องการกระจายความเสี่ยงการลงทุน มายังสินทรัพย์ที่แบบว่า มีแนวโน้มสร้างรายได้ค่อนข้างมั่นคง เพราะปกติธุรกิจพวกนี้สัญญามันยาว
ใช่ค่ะ สัญญาระยะยาวเป็นจุดเด่น
ครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าการลงทุนใน REITs เนี่ยแม้ภาพรวมจะดูมั่นคงกว่าหุ้นบางตัว แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี ทั้งจากความผันผวนของตลาด หรือผลประกอบการของตัวสินทรัพย์เอง
ค่ะ แน่นอนค่ะ
แล้วก็การที่เน้นปันผลสูงๆ สม่ำเสมอ อาจจะแลกมากับการเติบโตของราคาหน่วยลงทุน หรือ Capital Gain ที่อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับหุ้นเติบโตบางประเภท อันนี้นักลงทุนก็ต้องชั่งน้ำหนักดูให้เหมาะกับเป้าหมายตัวเอง แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่รับได้ด้วยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่า INITREIT ก็เป็น Infrastructure REIT กองแรกของไทย ที่ชูจุดเด่นเรื่องการจ่ายปันผลเป็นรายเดือนเลย เน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญแห่งอนาคต อย่างพวก Data Center แล้วก็ Smart Grid นะคะ ตั้งเป้าผลตอบแทนไว้ราวๆ 6%ต่อปี ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอทุกเดือน แล้วก็อยากลงทุนยาวๆ ในธีมเศรษฐกิจดิจิทัลกับพลังงานของไทยนะคะ
ครับผมถูกต้องเลยครับ และมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจ อยากจะฝากให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือในขณะที่เศรษฐกิจดิจิทัลมันโตเร็วมาก แล้วความต้องการใช้พลังงานก็เพิ่มขึ้นตลอดคำถามสำคัญก็คือ สินทรัพย์ที่กองนี้เขาลงทุนเนี่ย อย่าง Data Center หรือ Smart Grid เนี่ย มันจะสามารถรักษาประสิทธิภาพ สร้างรายได้ และก็จ่ายปันผลได้สม่ำเสมอตามเป้าที่วางไว้ในระยะยาวได้จริงแค่ไหน
อืม นั่นสินะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ย การแข่งขันในธุรกิจ Data Center มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เทคโนโลยีก็เปลี่ยนเร็วมาก
จริงค่ะ
ความสามารถในการปรับตัวการบริหารจัดการสินทรัพย์พวกนี้ให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพตลอดเวลาเนี่ย จะเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ เลยต่อความสำเร็จของ INETREIT ในอนาคตนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับผม